สำหรับการทำนายดวงชะตาตำราพรหมชาติ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยพิจารณาจากอายุปัจจุบันที่ครบบริบูรณ์ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผู้รับชมรับฟังในปีนี้มีอายุ 18 ปี ย่างเข้า 19 ปี ถ้าหากในช่วงที่เข้ามารับชมรับฟังการทำนายนี้ ยังไม่ถึงวันเกิดที่จะทำให้อายุครบ 19 ปีบริบูรณ์ ก็ให้ถือว่ายังมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์อยู่นะครับดังนั้นจะต้องไปรับชมรับฟังไปค้นหาคำทำนายดวงชะตาของตนในเรือนชะตาที่ตนมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ซึ่งในการหาเรือนชะตานั้นให้พิจารณาจากวงกลมเรือนชะตาให้เริ่มต้นนับอายุปีที่ 1 ที่เรือน JD เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้หญิงจะเริ่มนับจาก JD เวียนไปทางซ้ายหรือนับขึ้นไปทางซ้ายของ JD JD นับเป็นปีที่ 1 นาคราช 2 แม่มด 3 พ่อหมอ 4 คนต้องขื่อคา 5 เทวดาขี่เต่า 6 ฉัตรทอง 7 ราหู 8 ปราสาท 9 เรือนหลวง 10 คนคอขาด 11 ฉัตรเงิน 12 และให้นับเวียนซ้ำต่อไปจนถึงอายุบริบูรณ์ของตน JD เป็น 13 นาคราชเป็น 14 ซึ่งถ้าหากมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ดวงชะตาจะตกที่เรือนเทวดาขี่เต่านะครับผู้รับชมรับฟังผู้หญิงท่านใดนะครับที่อายุ 18 ปีของตน ดวงชะตาไม่ได้ตกที่เทวดาขี่เต่า แสดงว่ามีข้อผิดพลาดนะครับ ให้ลองพิจารณาดูใหม่ สำหรับผู้ชายจะเริ่มต้นนับจาก JD เวียนไปทางขวาหรือนับขึ้นไปทางขวาของ JD JD นับเป็นปีที่ 1 ฉัตรเงิน 2 คนคอขาด 3 เรือนหลวง 4 ปราสาท 5 ราหู 6 ฉัตรทอง 7 เทวดาขี่เต่า 8 คนต้องขื่อคา 9 พ่อหมอ 10 แม่มด 11 นาคราช 12 ให้นับเวียนซ้ำต่อไปจนถึงอายุบริบูรณ์ของตน JD นับเป็น 13 ฉัตรเงิน 14 ซึ่งถ้าหากมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ผู้ชายดวงชะตาจะตกที่เรือนราหู ถ้าหากผู้รับชมรับฟังท่านใดที่เป็นผู้ชายอายุ 18 ปีของท่าน ดวงชะตาไม่ได้ตกที่เรือนราหู ก็แสดงว่ามีข้อผิดพลาดนะครับและหลังจากที่ได้รับรู้เรือนชะตาของตนแล้ว ก็ให้ไปรับชมรับฟังคำทำนายตามเรือนชะตาที่ดวงชะตาของตนตกอยู่ ส่วนคนที่สับสนหรือคิดว่าการหาเรือนชะตานั้นยุ่งยากซับซ้อนไม่เข้าใจ ขี้เกียจหา ขี้เกียจค้น ขี้เกียจนับ ก็สามารถไปรับชมรับฟังคำทำนายได้ โดยพิจารณาค้นหาคำทำนายจากอายุบริบูรณ์ของตน เพราะว่าคำทำนายในแต่ละเรือนชะตานั้น ได้มีการบอกอายุของดวงชะตาในแต่ละปีที่ตกในเรือนชะตาดังกล่าวเอาไว้แล้ว สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนเทวดาขี่เต่าในปีนี้จะเป็นปีที่ดีพอประมาณในการทำงานประกอบสัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคอยค้ำชูอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานแต่จะต้องระมัดระวังให้มากในส่วนของลูกน้องบริวารเพราะจะมีโอกาสจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนสร้างปัญหาหรือก่อความวุ่นวายได้ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนฉัตรทองในปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากจะมีโอกาสได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของผู้อื่นจะคิดสิ่งใดทำการในสิ่งใดมีความต้องการในสิ่งใดก็จะมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลดูแลปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีที่เข้ามาจะสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะครับ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนราหูในปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ดีจะมีโอกาสพบเจอกับปัญหาอุปสรรคพบเจอกับความวุ่นวายจะมีโอกาสได้รับความเดือดร้อนทั้งกายและใจมีโอกาสเกิดการทะเลาะวิวาททะเลาะเบาะแว้งจะมีคนคอยยุแยงคอยก่อกวนหาเรื่องสร้างปัญหาซึ่งถ้าหากร้ายแรงก็อาจจะมีเรื่องมีราวถึงขั้นเป็นคดีความขึ้นมาได้นะครับนอกจากนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยป่วยไข้การปวดหัวตัวร้อนจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยในปีนี้ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนปราสาทในปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากจะมีความสุขความสบายสมบูรณ์พูนสุขคิดหวังสิ่งใดต้องการสิ่งใดก็จะมีโอกาสได้สมหวังสมปรารถนาได้ตามที่ต้องการนอกจากนี้นะครับจะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภสมดังใจ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนเรือนหลวงในปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากจะมีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆจะไม่ลำบากจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลได้รับความเมตตาความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีหากเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นข้าราชการก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจริญก้าวหน้าตามความเหมาะสมตามศักยภาพของตน สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนคนคอขาดในปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ดีจะมีโอกาสเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายกายไม่สบายใจมีโอกาสมีเรื่องมีราวมีโอกาสทำผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมายซึ่งอย่างน้อยๆอย่างเบาๆก็อาจจะเสียค่าปรับแต่ถ้าอย่างมากอย่างร้ายแรงก็อาจจะเดือดร้อนมีคดีความฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลได้ซึ่งจะทำให้เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินเสียเวลาเสียโอกาสในการทำมาหากินนะครับ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกอยู่ในเรือนฉัตรเงินในปีนี้จะเป็นปีที่ดีปานกลางจะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภมีเงินมีทองจะมีใช้มีจ่ายมีเก็บมีออมในครอบครัวพอประมาณซึ่งจะทำให้สามารถอยู่ได้ไม่เดือดร้อนนอกจากนี้นะครับจะทำการสิ่งใดจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีคนคอยช่วยเหลือดูแลคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่บ้างพอสมควร สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนเจดีในปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากคิดหวังสิ่งใดต้องการสิ่งใดจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาจะได้ตามที่ต้องการชีวิตความเป็นอยู่จะมีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจมีความสุขบริบูรณ์นอกจากนี้นะครับจะมีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลได้ทำนุบำรุงศาสนาตามความเชื่อความศรัทธาของตน สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนนาคราชในปีนี้จะเป็นปีที่ดีปานกลางจะมีโอกาสมีอำนาจมีวาสนาเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานจะมีลูกน้องมีบริวารคอยดูแลคอยรับใช้มีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่และจากลูกน้องบริวารที่สำคัญนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อสื่อสารการประสานงานรวมทั้งในเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากอย่าใจร้อนอย่าเอาแต่ใจ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนแม่มดในปีนี้จะเป็นปีที่ดีปานกลางมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภจากผู้คนจากคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคนที่มาพึ่งพาอาศัยดังนั้นนะครับจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของผู้อื่นก่อนจึงจะได้รับสิ่งดีๆจะมีโอกาสได้รับความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจพอสมควรพอประมาณ สำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนพ่อหมอในปีนี้จะเป็นปีที่ดีปานกลางจะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาขอพึ่งพาอาศัยจะเป็นปีที่มีความสุขและความทุกข์ปะปนผสมกันไปพอประมาณพอสมควรเวลาสุขก็สุขไม่สุดเวลาทุกข์ก็ทุกข์ไม่สุดนอกจากนี้นะครับแนะนำว่าหากมีโอกาสให้อาสาสมัครให้สมัครใจในการรับใช้ในการทำงานให้กับหัวหน้าผู้บังคับบัญชาซึ่งจะทำให้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆสำหรับผู้ที่ดวงชะตาตกในเรือนคนต้องขื่อคาในปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ดีจะมีโอกาสได้พบได้ประสบได้เจอกับเคราะห์ร้ายเรื่องร้ายเรื่องวุ่นวายเรื่องที่ทำให้เดือดร้อนรำคาญใจทั้งในส่วนของตนเองและในส่วนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวคนรอบตัวรอบกายซึ่งจะทำให้มีโอกาสได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจและถ้าหากร้ายแรงก็อาจจะถึงขั้นเป็นคดีความมีเหตุให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลได้ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีล การสวดมนต์ภาวนา การนั่งสมาธิ เจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตร หรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษและคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตรหรือหลับตา พระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกันย์ ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางลำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้ และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย นอกจากนี้นะครับ เคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัคร เป็นจิตอาสา ไปออกแรง ล้างห้องน้ำ ขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน